กระหึ่มอีกครั้งไทยเตรียมเปิดฉาก โมโตจีพี สองพันยี่สิบหก สนามเปิดฤดูกาลโลกภายใต้คอนเซ็ปต์ More Than a Race จัดเต็มความมันครบทุกโซนที่สนามช้างบุรีรัมย์ยกระดับกิจกรรมแฟนโซน คอนเสิร์ต Chang Music Connection และสิทธิพิเศษจากสปอนเซอร์ใหญ่ PTG PT Go for Max มอบส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกิจกรรมลดแลกแจกช็อปสุดคึกคัก โดยปีนี้ตั้งเป้าเป็นสนามแข่งที่ดีที่สุดและน่าจดจำที่สุดในปฏิทิน โมโตจีพี หลังสร้างสถิติผู้ชมทะลุ สองแสน คนในปี สองพันสิบเก้า โดยบัตรแกรนด์สแตนด์ขายหมดภายใน สามจุดสองหนึ่ง นาที ตอกย้ำความนิยมของแฟนความเร็วทั่วโลก และความสำเร็จของบุรีรัมย์ในฐานะเมืองหลวงมอเตอร์สปอร์ตแห่งเอเชีย
ครับก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับการยืนยันความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพนะครับ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดขายบัตรวันแรกด้วยนะครับซึ่งก็ในความพร้อมต่างๆนะครับต้องเรียนว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับได้ร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็เดินหน้าในการที่จะสานต่อ MotoGP นะครับซึ่งทุกท่านได้ทราบนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายของสัญญานะครับแต่เราก็ได้รับข่าวดีนะครับจากการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับในการที่จะต่อสัญญาออกไปอีกห้าปีนะครับทำให้มั่นใจได้นะครับว่าประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมหกรรมหนึ่งในในโลกนี้นะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับอย่างต่อเนื่องกับทุกทุกภาคส่วนเลยนะรวมถึงจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับในการจำหน่ายตั๋วนะครับก็ต้องเรียนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนว่าตอนนี้ท่านต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้จำหน่ายบัตร Grandstand ไปหมื่นที่นั่งนะครับซึ่งก็หมดไปภายในเวลาสาม สามนาทียี่สิบวินาทีนะซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในระยะหลังก็คือคนจะแย่งกันนะครับในการที่จะรอซื้อตั๋วดีๆนะครับแต่ก็ต้องเรียนนะครับว่าเราก็ยังมีโปรโมชั่นมีตั๋วต่างๆนะครับที่ทางผู้สนับสนุนนะครับได้ ให้ความอนุเคราะห์ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทาง พี ที นะครับที่ก็เป็นเรียกว่าเป็น Title Sponsor ต่อเนื่องกันนะครับเป็นปีที่สามแล้วนะก็ต้องขอบคุณนะครับที่ในการตอบรับของพี่น้องประชาชนนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลในการต่อสัญญาออกไปห้าปีนะครับก็จะ ถูกใจนะครับพี่น้องคนไทยแล้วก็เราพิสูจน์มาแล้วนะครับในหกปีว่าเราสามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้จัดที่ ดีที่สุดนะครับเป็นที่ยอมรับของดอนน่านะครับว่าประเทศไทยเป็น race ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับและก็เราก็ได้รับเกียรตินะครับเป็น race แรกของการแข่งขัน MotoGP นะซึ่งก็เป็นปีที่สองติดต่อกันและเราก็เชื่อมั่นว่าในปีต่อๆไปนะครับเราก็จะได้เป็น race แรกนะครับซึ่งเป็น race ที่มีความสำคัญมีทั้งเรื่องของ Pre-Season นะครับที่ก็ปีนี้นะครับใครซื้อตั๋วก็จะได้ดูทั้ง Pre-Season ด้วยนะครับแล้วก็ Main Race แล้วก็ได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับแล้วก็ ผมจำวันที่ไม่ได้นะครับ แต่ว่า main race เนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด กุมภานะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง มีนานะส่วนเรื่องของ pre-test ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับ และสนุกแน่นอนนะครับ คืออย่างนี้ครับในเรื่องของการสร้างนักกีฬาไม่ใช่สร้างกันได้ง่ายๆนะครับเรามีนักกีฬาดาวรุ่งนะครับจากทั้งทีม Honda Yamaha แล้วก็ทีมอื่นๆนะครับที่จะพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาแทนรุ่นพี่ตลอดเวลานะครับแต่เนื่องจากว่าการแข่งขัน MotoGP เนี่ยเป็นการแข่งขันระดับโลกมาตรฐานสูงจริงๆนะเราไม่สามารถที่จะไปเรียกว่าไปกำหนดอะไรต่างๆได้นะครับ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยต้องดูที่เรื่องของความสามารถทั้งตัวนักขับนะครับและก็ตัวทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจริงๆนะเราก็พยายามนะครับในการที่จะสร้างนักกีฬาขึ้นมานะครับในการที่จะขึ้นมาเป็น MotoGP ได้อย่างต่อเนื่องนะก็ยังมีโอกาสนะครับที่ประเทศไทยนะเรามีเวลาอีก สี่ห้า ปีอย่างน้อยนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลังจาก สี่ห้า ปีก็จะมีการต่อไปอีกนะครับก็คงจะได้มีก้องสมเกียรติหรือว่ามีน้องๆตัวแทนขึ้นมานะครับในการที่จะไปไปแข่งใน MotoGP ได้ในอนาคตครับ
The, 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 the year two thousand twenty-seven starts a new era in MotoGP. There are many more projects, many more things that are being changed. And um, I think we will have uh, many surprises, many more fans around the world. Uh, riders will be more present in all our lives. And I think uh, it will be a big difference in these five years. I don't know. I have to check uh, this possibility. I am not in charge of that, but I will check for sure, and uh, we will come back with uh, any decision. I think it's difficult, but we will check and uh, see what can be accommodated. I hope so, because that last year was fantastic, and I hope so, but many more people, countries are expecting this possibility too, but I hope so, because I heard it was really fantastic.
Thank you.